ทำไมคะแนนสอบคณิตศาสตร์ของประเทศสิงคโปร์ถึงเป็นอันดับต้นๆของโลก ทำไมเด็กสิงคโปร์ถึงก้าวไปสู่ระดับโลกทางด้านคณิตศาสตร์ และมีทักษะการแก้ปัญหาที่ดีเยี่ยม แล้วเด็กไทยอยากเก่งคณิตศาสตร์บ้าง ต้องทำอย่างไร คงมีหลายคนสงสัยว่าสิงคโปร์ Math ดีอย่างไร ทำไมถึงดังนัก ทำไมโรงเรียนในอเมริกา อังกฤษ และอีกหลายประเทศ ถึงแนะนำไปใช้สอนนักเรียนของตัวเอง อักษรมีคำตอบ ด้วยวิธีการเรียนแบบสิงคโปร์ Math ที่จะทำให้วิชาคณิตศาสตร์เข้าใจง่าย สนุก และไม่ซับซ้อนอีกต่อไป สิงคโปร์ Math คือการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ในประเทศสิงคโปร์ที่มีหลักการที่เรียกว่า CPA แล้ว CPA คืออะไร C Concrete คือการเรียนคณิตศาสตร์ผ่านการจับต้องสิ่งของที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน เช่น ผลไม้ หรือเงิน ขั้นตอนนี้ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนอยากจะเรียนคณิตศาสตร์มากขึ้น P Pictorial คือการเปลี่ยนสิ่งของที่จับต้องได้มาเป็นภาพหรือโมเดล ตัวอย่างเช่น เมื่อสักครู่นี้ Concrete เรามีผลไม้ เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนของ Pictorial เราเปลี่ยนผลไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยม วงกลม หรือสามเหลี่ยมนั่นเอง และสุดท้าย A Abstract คือการเปลี่ยนภาพ หรือโมเดลมาสู่ตัวเลขและสัญลักษณ์ต่างๆ ทางคณิตศาสตร์ จะเห็นได้ว่าการเรียนการสอนแบบ CPA นั้นช่วยให้เด็กเกิดความรู้สึกเชิงจำนวน หรือ Number Sense นั่นเอง และนอกเหนือจาก CPA แล้ว Singapore Math ยังมีเทคนิคการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ ที่เราเรียกว่า Bar Model ซึ่งเป็นที่ยอมรับระดับสากล Bar Model คือเทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่ช่วยในการหาผลลัพธ์ด้วยวิธีการให้เด็กเห็นภาพ ควบคู่ไปกับการรู้สัญลักษณ์และเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ ดังนั้น การนำเอาเทคนิค Bar Model เข้ามาใช้ จะทำให้เด็กเกิดความเข้าใจในวิธีการแก้ปัญหาโจทย์ ได้ง่ายกว่าวิธีการแบบเดิมๆ เช่น การหาตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและการลบ เราจะใช้เทคนิค Bar Model มาช่วยในการหาคำตอบ ตัวอย่างเช่น การหาค่าความสัมพันธ์การบวกและการลบ ตามโจทย์ดังต่อไปนี้ ให้นักเรียนหาตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์ สามพันห้าร้อย บวก สี่เหลี่ยม เท่ากับ หนึ่งหมื่น เราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบของ Bar Model ได้ดังนี้ ตัวอย่างต่อไป ให้นักเรียนหาตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์ สี่เหลี่ยม ลบ สี่พัน เท่ากับ ห้าพัน เราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ Bar Model ได้ดังนี้ จากทั้งสองตัวอย่างที่นำมาสาธิตเมื่อสักครู่นั้น จะเห็นได้ว่า Bar Model ช่วยให้เด็กเกิดความรู้สึกเชิงจำนวน หรือ Number Sense และสามารถระบุได้ว่าเป็นการบวกหรือการลบ ซึ่งไม่ได้เกิดจากการท่องจำ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่